ได้ข่าวว่าหมูย่างเกาหลีร้านนี้คนไทยเขาฮิตกันมาก เราเองก็เลยมาลองกินตามดู ที่สั่งมาก็จะเป็นคอหมูกับสามชั้น แล้วเมนูของที่ร้านก็คือไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากเลย แต่เห็นทุกคนบอกว่าจะต้องสั่งข้าววันนี้ ซึ่งเราก็ลองสั่งมากินดู ลองตักกินเปล่าๆมันเหมือนข้าวคลุกซีอิ๊วอะแล้วเอาจริงป้าเวลามากินหมูย่างอะสิ่งที่ Amazing ที่สุดเลยก็คือกรรไกรเขาเว้ย บางทีหมูก็คือไม่ได้สุกเลยนะ แต่กรรไกรเขาก็คือตัดได้ตลอด คำแรกก็ขอจิ้มกินกับเกลือก่อนคำต่อมาก็ลองเอามากินกับข้าวดู
ส่วน
พอมันกินกับข้าวแล้วมันอร่อยจริงหมูเขาคือนุ่มมากแล้วอันนี้เราเห็นคนเขา
แล้ว แล้ว
recommend กันว่าต้องสั่งมันคือจะปาเกตตี้ทัฟเฟิลซึ่งบอกเลยว่าหอมทัฟเฟิลมาก แล้วเอาจริงพอลองกินแล้วมันอร่อยอ่ะ มันก็จะมีความเหนียวหนึบของไข่ออนเซนเกาะอยู่ตรงเส้นด้วยนิดนึง แล้วหมูเนี่ยนะ ถ้าเอาไปจิ้มเกลือจิ้มซัมจังแล้วนะ ใส่วาซาบิเข้าไปเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะ บอกเลยว่าคือดีเด็ดมาก ไม่แปลกใจเลยที่ร้านนี้จะเป็นที่ฮอตฮิตมากในหมู่คนไทย เพราะว่าแบบมันถูกปากจริง เราก็คือกินหมดทุกอย่างแบบไม่เหลือ ส่วนใหญ่เขาจะไปกันที่สาขาซองซู เราก็คือมาสาขาชินซา ตรงทางออกห้างเลย แล้วว่าคนน้อยดีแล้วก็รอไม่นานด้วย